ฉันกลายเป็นรุ้งพาดโค้งฟ้า อวดสีสันสวยสุดสายตา ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง ส้ม แดง ละอองฝนอย่างฉัน แปลงกายเป็นสายรุ้งประดับฟ้า เพียงเวลาสั้นๆ เธอรู้แล้วใช่ไหมว่า ฉันเกิดมาพร้อมดวงอาทิตย์หลังฝนตก รุ้งกินน้ำ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นหลังฝนตก โดยเกิดขึ้นจากแสงแดดส่องผ่านละอองน้ำในอากาศ ทำให้แสงสีต่างๆเกิดการหักเหขึ้น จึงเห็นเป็นแถบสีต่างๆ